วันนี้เราเข้ามาเยี่ยมโครงการของ Land and House นะคะ อยู่ตรงรามคำแหง2นะคะ ทางเข้าจะอลังการงานสร้างมากเลยทุกคนมีทั้ง 3 โครงการด้วยกัน มีทั้งโครงการของอัญญาบางนานะคะแล้วก็อินดี้2บางนานะคะ ที่สำคัญที่พลาดไม่ได้คือมันธนาค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะคะ ตอบโจทย์กับทุกคนนะคะ ถนนหน้ากว้างมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น Facility นะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ โครงการอินดี้2ตรงนี้นะคะ จะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ จะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ หลังนี้ลูกค้าฝากขายนะคะ พื้นที่อยู่ที่ 20 ตารางวานะคะ หน้ากว้างถึง 5 เมตรได้เลยนะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 แอร์ ขายพร้อมเฟอร์ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยค่ะ ข้างในก็จะมีทั้งห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้เขาจะขายพร้อมเฟอร์ทั้งหมดเลยของลูกค้านะคะ มุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ หรือเป็นมุมนั่งเล่นสบายๆนะคะ ชิลๆนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะคะ ตกแต่งได้น่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ข้างหลังก็จะมีทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็แทงน้ำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยค่ะของชั้น2 ห้องใหญ่มากนะคะ อันนี้จะเป็นโซนข้างหน้านะคะของห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ใครสนใจทักพี่มินมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ